ยได้ยังอีกเลยตอนเราเตีย
อันนี้เนื้อ งัวน้อย งัวน้อยครับ
งัวหน่อยเอ้ย
คลอดลูกมาตกตายครับ
ว่าโอ้วันนี้
ตกตาย คอหักตาย
เออกับบรรยากาศประมาณเวลา
ตายให้วะ โอ้
บ่ายโมงเริ่มตัวกันเร็วยังมื้อนี้
ตาหวานมันสักคนแล้วตอนนี้
เออตาหวาน
ตาหวาน
กล่องซื้อเริ่มบอกตาหวานกันหมดทุกคนแล้วตอนนี้
ลบลบพวกไทยทำไมเห็นหน่อย
กับบรรยากาศนี่ครับงัวหน่อยเด้อ
คลอดลูกมาตาย
สรุปมาตายครับงัวหน่อย
คอหักตาย
เออนี่แหละตอนนี้ยามถึงเที่ยง
ลงไปสู่
เริ่มต้นเริ่มต้นเร็วครับก็สิรับเร็วอยู่หรอก
สิหลับแล้ว
อืม
อวยหัวลงแล้ว
มาเด้อครับมาเด้ออยู่หม่องเก่าละข้างทางคือเก่าละบ่ไปไสดอกสิยามเว้นยามคืนยามดึกยามดื่นกันอยู่หม่องนี้ละนี่กับตอนเราแต่กำลังหั่นงัวหน่อยครับมาเด้อมาเก็บงัวหน่อยซอยจุแซ่บๆขมอำลำอำลำ
มักเลย
นี่มาสิ
โอเคโอเค
เดี๋ยวลงแป้งมันสิไปมักผู้มักก็มักผู้ผัดก็ผัดผู้ทอดก็ทอดผู้กินก็กินผู้ทาก็ทา
ซอยจุกับซอย
ผู้ยื่นก็ยื่นผู้ออกก็ออกอยู่นั่นล่ะมันก็สิมีไอ้ขั้นตอนเป็นนำเป็นทีละขั้นตอนได้ล่ะ
ผู้ใดสิซอยจุก็ซอยจุ
เออไปสิซอยจุก็ซอยจุมาเด้อครับ นี่ห้องห้องนี่ห้องบินอยู่นี่ห้องบินบรรยากาศครับนี่เออนี่
มันนี่กินเราสี
มื้อนี้กินแล้วสีพัฒนาครับมื้อนี้เว้ยพัฒนาเด้ออย่าว่ากินเราขาวสาวบนขออนุญาตนอกใจสาวบนมือหนึงเด้อ
ลงมาลงมากินเลย
อืมอย่างอนหน่อยใจเด้อสาวบนตำบักหุ่งเบิดแล้วเอาไปล้างไปเอามึงกินแล้วเสร็จเฮ้ย
ไม่กิน
ตอนกินเหมือนให้มันตอนเอาไปเก็บด้วยดิเอาเออตอนกินโอ้โหกินเอากินเอาเอาน่ะไอ้ไอ้ห่าเออตอนกินโอ้โหกินเอากินเอาตอนเก็บไม่เก็บเลย
อืมอืม
นี่ไม่ต้องกินอีกนะนี่ไม่ต้องกินทั้งนั้นเอาเอาแล้วแต่
เล่นอะไร
ถือมาให้เลยหรอก
อะไร
ตอนกินให้ไม่เก็บ
ฮะอย่าเล่นอย่าเล่นเพื่อน้
เอ ย
ใส่กระมังไว้
นี่อันนี้ตออันนั้นนอแตกอันนี้ที่บินอยู่นี่คือตอเด้นี่นี่
นี่ก็ต่อนี่ก็ต่อเนาะแต่
อันนี้นอแตก อันนี้ก็ตอ
ต่อต่อ
นี่ตอนั่นตอบินอยู่
เอาเอามีดบ่ เอามีดบ่นี่
อันนี้แตก เออ
มามาซอยน้ำกันนี่
เออมันบินน้ำกันอยู่น้ำกันเนี่ยนะ
อย่าเบิกเลย
วายครับงัวหน่อยงัวหน่อยมันนี่หมานงัวหน่อยขอลูกมันตาย
ซอยเลย
คอหักตาย
ซอยจุตัวสิไปถ่ายยังล่ะมาโอ้กินเหล้าสีได้มื้อนี้
พัฒนา